สุขสบายมันเสมอมันเครื่องไม้พี่น้องความเก็บจะให้ได้ความขายจะได้มีมื้อนี้บรรยากาศเย็นๆพี่น้องผมพาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะตลาดนะครับตลาดแลงนะครับบ้านแดงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีกับท่านผู้ชมครับเอาก่อนอื่นเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามมาเอามาเลาะตลาดนำกันครับ เอาพริกป่นข้าวคั่วหอมพี่น้องนะครับ พริกป่นข้าวคั่วหอม เนี่ยถุงเท่าไหร่ ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องนะครับ
ครับสิบยี่สิบห้า
อ๋อครับครับเอาไอเอ็นอันนี้เราก็มีนะครับเป็นชุดแล้วครับนี่ตะไคร้นะครับข่า
ชุดละสิบบาท
ครับคนละสิบบาทพี่น้องว่าแพงได้อเปิดผลตะขันเกษตรนะท่านผู้ชมนะครับเอาตลาดนัดตลาดแลงนะครับย้ำมาแรงเพิ่นนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับที่บ้านแดงพี่น้องนะครับวันนี้ร่วงชแนลเก้าแปดภาพพี่พี่น้องนะครับเอามาเราตลาดแลงบ้านแดงนะท่านผู้ชมนะครับเพื่อผลทางการเกษตรพี่น้องสิบบาท พอแพงเถือกๆอันนี้นั่งอยังหันขายอยังหัน เมาเบิดได้ปะ ได้ปะเมาเบิด เมาทำไมค่ะ ได้ปะ <laughs> อาสิบบาทห้าบาทสิบบาทสามบาทพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกกันได้อพี่น้องนะครับตลาดนัดบ้านแดงนะครับอาเพื่อผลทางการเกษตรตึกๆพี่น้องนะครับมาเรียนร่วงชแนลเก้าแปดภาพีพี่น้องนะครับมารอตลาดแลงบ้านแดงเด้อพี่น้องนะครับท่านผู้ชมนะครับ
บาทสิบบาทเลย
สิบบาทสิบบาทอากาศก็ร้อนร้อนร้อนครับเนื้อแดดเดียวพี่น้อง
หมูค่ะ
อาหมูว่ะ
เดียวค่ะ
อาหมูตัวผู้ตัวแม่เนาะ <laughs> แม่ค้าสวยๆพี่น้องจำไว้ได้เนี่ยมาบุญหนุนเราเนี่ยนี่นะครับมาขายประจำ
สิบบาทสิบบาท
ขายประจำอยู่บ่
ค่ะ
ประจำเนาะ
ค่ะ
เขาเอิ้นตลาด
ตลาดไอ อบตพิบูลค่ะ
ตลาดแลง
ตลาดแลง
มีทุกวันยกเว้นวัน
วันพฤหัสค่ะ
อ่ายกเว้นวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อนะครับนี่เราขายนะครับขายประจำนะครับแม่ค้าเฮานะครับนะครับ
บาทไหมคะ
พวงละสิบบาท เอาเราขายบ่แพงเนี่ยท่านผู้ชมนะครับอ่าหมูเดียวสิบบาทนะเราขายนะครับเนี่ย
ค่ะ
เออบ่แพงนะครับเนี่ยพอซื้อของเราอยู่ด้วยครับพี่น้องนะครับ อืมดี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 เอาขายดีเด้อให้เป็นกำลังใจกัน
ค่ะ
ใกล้สงสงกรานต์แล้ว ให้ฮอนก็เก่าเด้อ ครับ <laughs> ผลหมากลากไม้กำลังยังบ่รู้ฮุกคุยค่ากำลังบ่วางมือวางตีนสาวเพื่อนสาวไฟกันแซวซ่าอยู่โอ้นะครับมีแต่ของเป็นตะยุตะกินนะครับพุ่นน่ะนะครับ ส้มส้มไร้เม็ด แม่นบ่แม่ค่ะ
แม่ค่ะ
ครับส้มไร้เม็ดเด้อพี่น้องนะครับ อ่าสวยๆแล้วนะครับนี่ โอ้ยบักม่วงมีแต่ลูกใหญ่ๆเท่านั้นเราสามสิบห้าบาทท่านผู้ชมนะครับดูดิครับสามลูกโล มันมันลูกใหญ่สามลูก
ร้อย
สามโลร้อยโอ้ยสามโลร้อยพี่น้องนะครับ บักม่วงยังเคินเนี่ย
น้ำดอกไม้ค่ะจะเป็นน้ำหอม
โอ้น้ำดอกไม้จะน้ำมันลอยใหญ่ตรกกันเดียว <laughs> ปวดพวกพี่น้องเอ้ย
ไม้มีหลายแบบ
โอ้นะครับลูกไปจะกินอีหลีนะครับพี่น้องดูกับลูกมาเริ่มมาลาแล้วครับผลไม้รากไม้นะครับแต่ยามากไม้ไก่กรอบมันได้พวกเฉลียวครับแปดพันพี่พลองนะครับมารอตลาดบ้านแดงนะท่านผู้ชมนะครับตลาดแรงบ้านแดงนะครับอำเภอบูรรักจังหวัดอุดรธานีท่านผู้ชมนะครับเห็ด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  เห็ดถุงละเท่าไหร่
สี่สิบจ้า
ถุงละยี่สิบบาทพี่น้องให้เลยเก้าบาทไปไม่ต้องทอนหรอกครับเห็ดนะครับมีไม่อยู่ไม่กินของตลาดบ้านแดง ส่วนเห็ดนะครับ ผักหวานให้พร้อม
ใส่ผักหวานห้าสิบ
โอ้ยใส่ผักหวานให้พร้อมพี่น้องนะครับซื้อเห็ดผักหวานซื้อเห็ดผักหวานซื้อผักหวานได้เห็ดนะครับแถมเห็ดแถมผักหวานแถมถุงพร้อมแถมหูหิวพร้อม เยอะแยะเลยขายประจำเยอะบ่ ขายประจำนะ
ขายประจำครับ
เอาขายประจำนะครับเพิ่นขายประจำนะครับ นะครับ พี่น้องนะครับ หาแต่พี่น้องเขามาพอเห็นได้พอได้ได้ครับ เพิ่นขายประจำขายประจำนะครับ เจ้านี้นะครับ ขายประจำนะครับ เห็ดผักหวานนะครับ อาจจะมีพอประจำก็อาจจะเป็นผักหวานด้วยครับ <laughs> จะเป็นเห็ดที่พ่อมีแล้วครับพี่น้องนะครับเยอะแยะเลยนะครับที่ตลาดนัดปันแดงตลาดน้ำแดงพนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีท่านผู้ชมครับนี่ damrong Chanal เก้าแปดพาพี่พี่น้องมาเลาะตลาดแรกนะครับนี่ก็มาทั้งพี่ละ หอยน้อยก็มีหอยใหญ่ก็มี เอาสิบบาทปักแตงได้มาขายถือแค่ ได้ค่าปุ๋ยอย่าว่าพี่น้องถุงละสิบบาท ถุงบักไงเลยครับ บักแตงกับถุงไงผู้ขายกับผู้ใหญ่ผุนบักไงเลยพี่น้อง <laughs> มีแต่น้อยใหญ่แล้วกันพี่น้อง อ่ะมาพี่น้องมาคนใหญ่บ้างพี่เอาสิบบาทสิบบาทสิบบาท เอ้ยใหญ่แล้วพี่น้องโตเท่าไหร่นี่
มีร้อยเจ็ดร้อยแปด
ร้อยเจ็ดร้อยแปดชุดหนึ่งพี่น้องปลาดุกโตบักไงพี่น้องไปแต่กินอีหลีครับเพิ่งดูเราอย่างใหม่ๆได้พี่น้องเนี่ย หาคนไปบ้างนะครับใหม่ๆนะครับร้อนๆเลยนะครับนี่ อย่างใหม่ๆพี่น้องไอ้นั่นครับ โตบักไงปลานิ่นพี่น้อง เป็นแต่อยู่แต่กินนะครับตลาดนัดตลาดแรงบัดแดงนะท่านผู้ชมนะครับ ตลาดแรงตลาดนัดตลาดแรงหรือว่านัดกับบ่แม่นเนาะมันเป็นประจำครับ
ตลาดแรง
อ่าตลาดแรงนะครับเพราะมันเปิดซุมื้อพี่น้องครับยกเว้นพฤหัสนะครับ วัดพฤหัสจะไปอีกตลาดหนึงแม่นบ่ อ่าผักสวยๆผักสวยๆพี่น้องกระตาเท่าไหร่นี่
ตาละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทสามสิบบาทพี่น้องนี่ผักทั้งสี่นะครับสวยๆแล้วครับนี่ สวยๆเลยสวยๆเลย
เที่ยวจ้ะ
ป้น บักพริก บักพริกกับเคนเนาะตอนนี้ <laughs> พริกสิบบาทพี่น้องเพื่อผลทางการเกษตรซุมื้อนี้ถือคักพี่น้องเอ้ย ฝากกันนะพูดถึงผู้เลี้ยงงัวเนี่ยนะครับมาเราตลาดนัดปลาแดงมาถือซาพักเนี่ย <laughs> เยอะแยะเลยพี่น้องนะครับเพราะว่าซื้อตลาดไหนแล้วซุมื้อนะครับผักนะครับพืชผลทางการเกษตรถูกมากเลยนะครับทุกวันนี้ถูกมากเลยห้าบาทสิบบาทมีเงินห้าบาทเข้าตลาดได้นะครับซุมื้อนี้นะครับ นะครับถูกๆนะครับพี่น้องนะครับครับปิ้ง ปิ้ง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 ปลาหมึกนะครับยำปลาหมึกนะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้องนะครับใหญ่ๆเลยนะครับ พี่น้องนะครับกระป๋องเท่าไหร่แม่ กระป๋องละเก้าบาทนะท่านผู้ชมนะครับเก้าบาทนะครับ อ๋อปงเห็ดปนปลาพี่น้องนะครับแมงดาครับมีนะครับนี่ แมงดานะครับ อืมแมงดา อ่าปลาดุกนะครับ หนึ่งปลาดุกพี่น้อง ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับอาก็เรียนรู้พี่น้องครับไม่ต้องไปเขาขั้วปวดหัวเดือดร้อนพี่น้องไม่คว้าไม่คาที่เรียบร้อยแล้วนี่ ว่าเดือดร้อนเป่าแก๊สที่บ้านตอนนี้เราเห็นให้เรียบร้อยแล้วครับ นะครับต้มขาคอพี่น้อง นี่คุณลุนจิเลียนนี่ไปแต่กินพี่น้องเอามาเอาแล้วหางก็มีนะครับ หางก็มีนะครับเนี่ยเราก็นั่งเสียดไม่แสตีไรแมงวันอยู่นี่บ่ได้หยุดไปโซ่ไปทำพันจะเทียบพี่น้องเอ้ยมันขายดีไปดีไรแมงวัน บ้านอยู่ไส
อยู่ตรงไหนนี่เด้
บ้านอยู่เตาไห อ้าวขายดีเด้อพี่น้องเอ้ยเราอยู่เตาไหยังแต่เราถ้าเราไหมาขายตอนนั้นตอนนี้ขายความก่อน <laughs> จะมาเราส่งไหมาขายหรอกนะครับ
ไปยังคะ
เอาขายดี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 ประเด็นว่องเชลเก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับผ่านมาพอดีนะครับเจอตลาดนัดพอดีนะครับของบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับท่านผู้ชมนะครับมาขี่บ่ได้ได้กินได้พี่น้องนะครับของสด ของสดของสดปลาหมึกตัวใหญ่ๆปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้องโอ้ขายดีเลยมันสิบแล้วตัวนี้
เอาเท่านี้บ่ลูก บ่เบิดดอกมื้อนี้
โอ้ขายดีขายดีพี่น้องขายดีขายดี อากาศร้อนๆพี่น้องอากาศร้อนๆนะครับ ปลาหมึกสดๆนะครับปลาหมึกสดๆกุ้งสดๆพี่น้องเลยครับ ครับ ครับเยอะแยะเลยพี่น้องนะครับตลาดนะครับตลาดแรงเพิ่นนะครับของพี่เพื่อนบุญรักนะครับของมันแดง พี่น้องนะครับมันในวงชนะเก้าแปดผ่านมาพอดีพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องแวะชมนะครับแวะชมตลาดนะครับเก้าบาทพี่น้องนี่เด้พักเจ้านี่เด้มาเท่าไหร่ สิบบาทพี่น้อง สมผักก็มี อันแกงอุจจาระเหล็กแล้วมีกำพาน้อยอยู่สองถุง มาซอยแล้วนะ ซีมมังสกอนก็ได้กระติบเขาเรามีให้ซีมด้วย <laughs> ติบเขาเราก็มีให้ซีมรอดซีมรอดแซ่บจังซื้อ บักนาวนี่ซีมเบิ่งกันสมยังเอาขั้นหวานอย่าเอาเรื่องว่ามันบักนาว บ้านอยู่ไส อยู่ไสก่อน น้องพักแวน น้องพักแวนไปทางไหนวะ โอ้คือบอกพักแวนมาขายน้ำ
ไม่ดับแน่หมดแล้ว
มันดับแล้วโอ้ยเหลือแต่ซื้อน้อง เหลือแต่ซื้อน้องตัวนี้ <laughs> ปลาพี่น้องถุงเท่าไรครับนี่
ปลาซิวจ้าถุงละร้อย
ปลาซิ่วถุงละร้อยปลาข้าวน้อยหรอ ปลาขาวนี่ปลาสูตรนะครับ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับเอาแต่ว่าปลานี่ไปกินอยู่แล้วเป็นหมกใส่ผักอีตูพี่น้อง
จ้า
อ่าเป็นหมกใส่ผักอีตูนะครับ อืมหมก นัวๆจำ ก็ก็ขอชนะน้อยๆเพราะเจาะนี่เนาะครับบ้านอยู่ไส
บ้านดอนเขืองนั่นค่ะ
บ้านนนเขืองโอ้ มาขายประจำใช่ปะ
ขายประจำ
เอาเรามาขายประจำนะท่านผู้ชมนะครับเป็นตลาดย่ำแมลงเพิ่นนะครับของบ้านแดงนะครับ อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีเมื่อเดือนพวกชแนลข่าวแปดผ่านมาเห็นพอดีพอดีแล้วพาพี่น้องแวะชมตลาดนะครับตลาดนัดบ้านแดงนะท่านผู้ชมนะครับของยกของกินว่าเป็นอาหารสดอาหารแห้งมากมายไก่ของพี่น้องเลยนะครับนะครับพืชผลทางการเกษตรเพียบเพื่อกันนะครับตลาดนี้ท่านผู้ชมเข้าเข้าทีเดียวครบจบหมดเลยนะครับพี่จอกคนจอกพี่น้องเอ้ยบ่ท่านพอดอกพี่ไก่พี่
จองตะไคร้
ขอจองจะไก่บ่บอกหอยว่าท่านจอง บอกหอยว่าท่านจองนะแม่ค้าเอ้ยบอกหอยแม่ค้าท่านจองกับลูกสาวแม่ค้าท่านมีคนมาจองหรอกมาจองรถ มีลูกสาวอยู่บ่ บ่มี มีแต่ลูกไส้เอาผู้สาวมาจองได้ครับแล้วมีแต่ลูกไส้ <laughs> ของหวานนะครับ ถุงละเศร้าบาทนะครับของหวานนะครับ ตลาดนัดน้ำแรงอำเภอบันแดงนะครับพี่น้องนะครับ นะครับวันนี้ผมพาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะตลาดแลงเพิ่นนะครับของอำเภอบ้านบ้านแดงอำเภอจุลักนะครับท่านผู้ชมนะครับเยอะแยะเลยนะครับไอ้ตลาดที่ขาดไม่ได้คือนาหาข้องามก็คือปลาทูนั่นเองพี่น้องสาขาปลาทูนี่เป็นตลาดปลาเด็ดท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ตลาดนะครับปลาทูปลาทูนาฮักข้องามนี่สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ปลาทูเข้มนะครับปลาทูเข้ม นะครับปลาทูเข้มพี่น้องนะครับโอ้ไปได้กินของเราอยู่ครับสามสิบบาทนะครับ ปลาทูกับเข่งแล้วบ่แพงพี่น้องนะครับเข่งหนึ่งก็จะมีอยู่สองตัวสามตัวแล้วแต่น้อยใหญ่นะครับ ปลาทูนะครับพี่น้องนะครับหน้าหักคองามขาดไม่ได้ก็คือปลาทูนั่นเองนะครับ ตลาดโอ้แต่ขาดปลาทูนี่เป็นตลาดปลาได้แล้วครับ สิ่งที่ขาดปลาได้คือปลาทูพี่น้องว่าจะใช้กระซังนะครับ นะครับ เป็นสัญลักษณ์ของตลาดเลยนะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด <laughs> ทุ่งเท่าได้เฮ็ดเจ้าดิ
ห้าสิบบาทจ้ะ
ถุงละห้าสิบบาทพี่น้องเห็ดนะครับเห็ดฟางพี่น้องเห็ดเฟืองนะครับ เอาบักตัวจะกำเท่าไหร่ครับ
สิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทคือกันนะครับบักตัวก็สิบบาท ผักหอมผักแหมผักอีตอกอีตูเล่านี่ก็สิบบาทพี่น้อง
ห้าบาทจ้า
อ๋อห้าบาทซ้ำแหมบาทนี่ครับถึกนะครับ นะครับถึกๆพี่น้องนะครับเป็นผลทางการเกษตรนะครับพ่อแพงนะครับพี่น้องนะครับ วันนี้ภาพพี่น้องนะครับ มาเลาะตลาดนะครับ ตลาดแรงนะครับ ของบันแดงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับ ส้มผักผักส้ม นะครับ อันนี้แม่นางเนี่ยอ้อมขี้เหล็กนะครับ โอ้ยสิบบาทของเราลองดูครับ สิบบาทของเรานะกระตาละสิบบาทมะเขือเทศนะครับ โอ้ยนะครับผมดูนะครับ มะเขือเทศสิบบาทพี่น้องเอ้ยนะครับบ่แพงนะครับถือๆนะครับ ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดปันแดงนะครับพี่น้องเอ้ยครับ บรรยากาศเย็นๆพี่น้องบรรยากาศเย็นๆนะครับตลาดนัดที่ตลาดนัดปันแดงนะท่านผู้ชมนะครับนี่มันถุงใหญ่ใช่ครับ โอดโปดเอเปถุงใหญ่ๆพี่น้องให้ถุงละสามสิบบาทนะครับ ครับเขามกอีหยังเนาะเนี่ยเนาะ มกไก่ นะครับมกไก่มกไก่นะครับ ส้มส้มเนื้อ ส้มหมูพี่น้องส้มงัวส้มหมู นะครับ เอาเยอะๆนะครับ ตลาดนะครับของอยู่ของกินมากมายไก่ของว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแดงเด้อท่านผู้ชมนะครับ หามาในภาพพี่น้องนะครับมารอตลาดปลาแดงพี่น้องนะครับ ตลาดปลาแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เขาเกินเจ้า
เกินห้าบาท
เขาเกินเศร้าบาทพี่น้อง มันเขาหลายโพดซื้อว่าเขาโพด <laughs> ซื้อว่าเขาเกิน แต่ของเราก็เป็น อ่า มันก็เป็นเขากำน้ำตัวนี้ครับเนี่ย
เหนียวหวาน
โอ้หวานเนี่ยพนะเราว่าหวานครับ หวานนะครับข้าวโพดหวานพี่น้อง ข้าวโพดหวาน นะครับ ตลาดนัดปลาแดงนี่พี่น้องนะครับยามแลงนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ บักน้ำพี่น้องก็เก็บย่ำเช้าย่ำแลงย่ำคืน บ่สวยแจ้งแล้วจังเก็บเด้อมันมีตำรา <laughs> สิเบียกอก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 ห้อยมันแม่นว่าหยิกบังเอออุ้ยว่าน่ะบักน้ำครับ อ่าบักน้ำพี่น้องนะครับบักน้ำนะครับเอานี่ บักมี่นะครับตัวบักมี่นะไม่สีบ่ถือกันตัวนี้ครับเนี่ยตัวซื้อไปซุปนะครับอ่าสิบบาทจานละสิบบาทบ่ครับนี่ โอ้โอ้จานละสิบบาทพี่น้องนะครับสามลูกโอ้พอซื้อได้ครับนี่นะครับ พอซื้อนะครับนี่ นะครับพืชผลทางการเกษตรซุมือพอแพงพี่น้องคือถือพี่น้องนะครับ มีเงินหาบาทเข้าตลาดได้นะท่านผู้ชมนะครับในตลาดบรรยากาศเย็นๆนะครับที่ตลาดนัดปันแดงนะครับอำเภอบุญรักษ์จังหวัดอุดรธานีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ลงชนะภาคก่อแปดภาคพีพี่น้องนะครับ มาแวะตลาดนะครับมาเที่ยวตลาดนัดปันแดงท่านผู้ชมนะครับมานั่งทอดทอดมาแดงพี่น้องนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับที่ตลาดปันแดงนะครับผู้ชมนะครับ นะครับทอดแมลงนะครับ ครับมาพี่หลังพี่น้องนะครับทอดใหม่พี่น้องนะครับหอมๆนะครับ หอมๆพี่น้องนะครับที่ตลาดนัดปันแดงนะครับท่านผู้ชมนะครับยามแลงนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับ บรรยากาศเย็นๆพี่น้องนะครับวันนี้พาพี่พี่น้องนะครับมาเลาะตลาดแลงนะครับของอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะครับบรรยากาศเย็นๆพี่น้องนะครับห้องจุกกินมากไม้ไก่กองนะครับ เพราะว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งทอดแมลงนะครับเยอะแยะนะครับที่นี่นะครับอาเพื่อผลทางการเกษตรพี่น้อง ครับเยอะแยะมากมายไก่กองนะครับมัดละห้าบาทสิบบาทนะครับเพียบเลยนะครับ ครับพืชผลทางการเกษตรนะครับ เยอะแยะเลยนะครับพี่น้องนะครับห้าบาทสิบบาทเสมอเนี่ยโอ้ถือหลายครับ น่องไก่ทอดแล้วตัวไก่ทอดอยู่ไหนล่ะลูก ว้า <laughs> นี่ไก่เขยาพี่น้องเอาไก่นะครับอุดหนุนอีหลานมาขายเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศเย็นๆนะครับที่ตลาดนัดบันแดงนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้ลงชแนลเก้าแปดพาพี่พี่น้องนะครับมาเราตลาดแรกนะครับของอำเภอบันแดงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์พี่น้องนะครับบ้านแดง อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีนะท่านผู้ชมนะครับ อาหารการกินมากมายอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ซื้อไก่แถมถุงพี่น้องซื้อบ๊อบนี่แถมแม่ค้า <laughs> แม่ค้าแถมแม่ค้าเอาไปเลี้ยงเอารอดพี่น้อง <laughs> ยังเรียนอยู่ว่าท่านได้จบอยู่ ครับยังเรียนอยู่เลยนะครับเอาขายดีได้ยีหลาเด้อข้าวโพดหวานให้พี่น้องเนี่ย ข้าวโพดหวานนะครับ พืชผลทางการเกษตรถูกมากแล้วท่านผู้ชมนะครับ ปลาส้มส้มปลาพี่น้องนะครับที่ตลาดนัดบรรยากาศเย็นๆนะครับตลาดนัดบ้านแดงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานี
ครับครับ
เมื่อนี้เราต้องชิแนลเก้าแปดพาพี่พน้องมารอตลาดเย็นๆพี่น้องบรรยากาศเย็นๆนะครับ
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆครับ
อ่าปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆพี่น้องโตเท่าไหร่แล้วนะ
อ่าอันนี้ขีดละยี่สิบบาทครับขีดละยี่สิบบาท
ขีดละยี่สิบบาทโอ้เพิ่นขายเป็นโลพี่น้องนะครับขายเป็นโลเป็นขีดพี่น้องนะครับ
กับกิโลครับ ครับมีแบบทอดแบบนะครับ
ครับ แบบทอดแล้วก็มีสุกแล้วก็มีพร้อมกินก็มี
ปลาทอดปลา อันนี้ของเฮาแบบไร้ก้างครับผม
โอ้นี่เพิ่นถอดก้างไล่ก้างแล้วพี่น้องนี่นะครับนี่
แบบไร้ก้างนะครับอันนี้เอิ้นปลาสายเดียวเนาะ
อ่าแฟนครับ
อันนี้เอิ้นปลาปลาสมไส้ปลา
รับรองว่าบ่มีต่ำข้อพี่น้องกินได้สบายสบายเลยพี่น้อง
นี่เป็นปลากิน ส่วนปลาตะเพียนเฮานี่เป็นโปรไบโอติก
แม่นบ่
ก้างนิ่มครับผมก้างหอย้ยำได้เลยคือจังปลากระป๋องเลยครับครับ
โอ โอ้ดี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 สุดยอดสุดยอด
สุดยอดครับเป็นของฝากของตอนของดีพิบูลรักษ์ครับพบกับ อ่าปลาสมจอมยุทธครับผม
ครับ
ครับครับผมยุทธนาชาติธรรมนีครับอ่าเป็นผลงานของอ่า พัฒนาชุมชนครับสมาชิกชุมชนครับของอำเภอพิบูลรักษ์เขา
อ๋อเป็นแต่คดีของประจำอำเภอเพิ่นครับครับ
ครับ
ครับ
ครับครับอ่าผ่านมากกับแวะมาอุดหนุนได้ครับ
เอาขายดี ครับ ครับ
อ่าตลาดแรงนะครับ
ตลาดแรกนะครับ บ้านแดงนะครับอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ
ห้าสิบบาท
พี่น้องเอ้ยมันจะเก็บป่วยไข้พร้อมโซ่ให้หายป่วย ฝูงบ่ซุ่มพยาธิหายให้หนีเว้นห่างไกล แม่นจะไปขายค้าหากำไรเขตต่างถิ่นขายของอยู่ขายของกินก็ขอให้ลุลาภได้สมใจเจ้าปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อครับขอขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่ท่านรับชม ช่องดำรง Channel เก้าสิบแปด นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องอย่าลืมซอยกดไลค์ซอยกดแชร์ซอยกดติดตามสำหรับมื้อนี้ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แม่ค้าสวยๆพี่น้องจำไว้ได้เนี่ยมาอุดหนุนเราเนี่ยนี่นะครับมาขายประจำเนี่ย
แล้วมานะคะสิบบาทสิบบาทค่ะประจำค่ะ
ขายประจำอยู่บ่ประจำเนาะ
ค่ะ
เขาเอิ้นตลาด
ตลาดไอ อบตพิบูลค่ะ
ตลาดแรง
ตลาดแรงพิบูลรักษ์
มีทุกวันยกเว้นวัน
วันพฤหัสค่ะ
อ่ายกเว้นวันพฤหัสเด้อพี่น้องเด้อนะครับ